ตื่นมาคุย S-26 PE Gold
8โมงเช้า36นาทีกับตื่นมาคุยนะฮะแหมหลายคนถามว่าทำไมโครงการของเรามันต้องเป็นเลข 60 เพราะว่า 60 วันเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่คนกลุ่มหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งได้ เช่นเดียวกับอีกหนึ่งโครงการของเรานะฮะรายการตื่นมาคุยร่วมกับ
ค่ะ
S-26 PE Gold Time Campaign ใหม่ 60 Day Challenge ตัวเล็กจัดหนักนะฮะเน้นเรื่องของการปรับพฤติกรรมการกินของลูก
ค่ะ
ควบคู่กับการ ดื่มนมอย่างสม่ำเสมอนะฮะเพื่อเพิ่มน้ำหนักนั่นเอง แล้วก็ปรับพฤติกรรมการกินของลูกในระยะยาว
ค่ะ
โดยที่แม่จะได้มีส่วนร่วมในการปรับพฤติกรรมของลูกผ่านโปรแกรมต่างๆ ที่หมอแนะนำครับทุกท่าน
ใช่ค่ะ คือนอกจากจะปรับพฤติกรรมของลูกเนี่ย ในส่วนของการปรับพฤติกรรมของแม่เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย7สัปดาห์ที่ผ่านมาทางรายการตื่นมาคุย แล้วก็ S-26 PE Gold ได้ดูแล 3 คู่แม่ลูกเซเลบมาตลอดนะคะ คือคนแรกคุณพลอยชิดจันทร์นะคะ
ครับ
ที่ต้องเจอกับพฤติกรรมการกินยากของน้องชิลลี่ แล้วลูกเนี่ยชอบทานแต่ผลไม้นะคะ ก็ต้องป้อนข้าวคำผลไม้คำจนน้องคนที่3เนี่ยตัวโตจะไล่ทันแล้วนะ
อ
แม่ตกื
คะ
ม
ใจไง
ใช
อืม
ว่าทำไมอยู่ดีๆคนที่3
่
โอ้ผิดไซส์
ตัวใหญ่ขึ้นโอ้งงเลย
เนาะ ใช่ค่ะ ก็เกี่ยวกับพฤติกรรมการกินของลูกนั่นเองนะคะ
ครับ
มาคนที่2นะคะ คุณแม่แอร์คุณแม่แอร์กับน้องดีดี้นะคะ น้องดีดี้เนี่ยจะกินน้อย กินยาก ไม่กินผัก เลยกังวลว่าลูกเนี่ยจะได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนนะคะ แล้วก็น้องดีดี้เนี่ยดูตัวเล็กกว่าเด็กรุ่นเดียวกัน คุณแม่แอร์เนี่ยเลยกังวลใจมากเลย
จากคุณแม่แอร์นะคะมาคุณแม่กิ๊กค่ะคุณแม่กิ๊กที่น้องอิดเนี่ย ทานแต่ของเดิมๆซ้ำๆไม่ทานเนื้อสัตว์เท่าไหร่ทานแต่ผักเป็นหลักนะคะเลยกลัวว่าลูกจะไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่โต
อือหือ
ผ่านมา 7 สัปดาห์นะฮะทั้ง 3 คู่ได้รับคำแนะนำดีๆ จากทาง S-26 PE Gold ไปหลายเคล็ดลับมากครับคุณผู้ชมทำให้ลูกมีพัฒนาการเรื่องร่างกายนะฮะและสมองด้วย อย่างร่างกายเห็นได้เนี่ยจากที่น้องๆเนี่ยมาชั่งน้ำหนักในรายการเรา ทุกคนมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทำให้แม่มั่นใจได้ว่าเคล็ดลับที่ได้เนี่ย S-26 PE Gold และ PE Club ช่วยปรับพฤติกรรมการกินและการเลือกนมที่ดีนะฮะยังช่วยให้ลูกรับสารอาหารที่เพียงพอ แต่สำหรับใครที่พลาดไปครับต้องขอบอกว่าไม่ได้ติดตามหรือว่าชมทุกตอนเนี่ยนะฮะเราจะมาเจอกับเคล็ดลับการปรับพฤติกรรมของแม่ลูกทั้ง3คู่นี้ได้ในรายการ WOODY วันอาทิตย์นี้
ค่ะ
ตอน 4 ทุ่ม 40 นะครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ ครบ 60 วันแล้วนะคะ กับ 60 Days Challenge ตัวเล็กจัดหนักนะคะ โดยนมผง S-26 PE Gold แล้ว น้ำหนักของน้อง ๆ ทั้ง 3 คนเนี่ย ก็มีเพิ่มบ้างลดบ้างนะคะ
ค่ะ
ก็มีน้องชิลลี่แม่พลอยนะคะ
<laughs>
เริ่มต้นเนี่ยหนัก 13 กิโลกรัม
ครับ
ล่าสุดชั่งได้ 13.4 กิโลกรัมค่ะ ก็ขึ้นตั้ง
ขึ้นมา
โอ้โห 4 ขีดเลยทีเดียวนะคะสำหรับเด็กตัวเล็กเพิ่มขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะ
โอ้คุณแม่ดีใจ
ครับ
นะคะในระยะเวลาแค่
นะ
60 วัน แล้วก็มีน้องดีดี้แม่แอร์เริ่มต้นเนี่ยหนัก 12.2 กิโลกรัมนะคะ แต่ว่าล่าสุดหนัก 12 กิโลกรัม
ครับ
ลดลงนิดหน่อย
ครับ
อาจจะฉี่ออกไป 2 ขีด
นะโอเค
เออ
ก็จะต้องคอยดูแลพฤติกรรมการกินของลูกต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีน้องอีดแม่กิ๊ก เริ่มต้นเนี่ยหนัก 12.3 กิโลกรัมนะคะ แต่ล่าสุดเนี่ยหนัก 12.6 กิโลกรัมค่ะ
โอ้ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ส่วนคุณแม่ทั่วประเทศนะคะ ฝากคำถามช่องทางออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะ เพราะทาง PE Club มี live chat ด้วยค่ะ จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการและพฤติกรรม ที่พร้อมช่วยแนะนำคุณแม่สามารถเข้าไปฝากคำถามได้นะคะ หรือว่าใครที่มี Line add Line ได้นะคะ @PEClub ได้ด้วยค่ะ พร้อมให้คำปรึกษาทุกคำถามเกี่ยวกับลูกของคุณนะคะ ส่วนการลงทะเบียนเข้าร่วมเวิร์กช็อปก็ยังทำอยู่นะคะ มีกิจกรรมทุกเดือนค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจ้ะ
เริ่มตรงนี้นะคะ
ตื่นมาคุย